สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามนะครับ ทั้งเก่าและก็ใหม่ นะฮะ ขยับกล้องอีกหน่อย อ่ะ ขอทักทายนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อหลวงตา ท่านพระครู แล้วก็ FC นะครับผม พี่น้องที่กำลังรับตามรับชมรับฟังช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะฮะรับฟังกันหลายท่านนะฮะต่างประเทศ คนไทยที่เข้าไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ต่างแดน แถวยุโรป แถวอเมริกา แถวออสเตรเลียมี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อิตาลี เบลเยียมมีนะครับผม ไม่ออกนามกันดีกว่านะ ถามข่าวถามข่าวกัน สบายดีนะครับ ตามต่อเรื่อยๆนะครับ แนวทางตัวเลขของปู่เยี่ยมไม่ได้บวก ไม่ได้ลบ ไม่ได้คูณ ไม่ได้หารคิดง่ายๆทำง่ายๆนะครับผม อ่ะวันนี้เราก็จะมาเจอกันในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ปู่เยี่ยมใส่ชุดดำนะฮะ <laughs> โคตรเศรษฐี ชุดดำ หมวกดำ อ้าวแมสดำทำไมจะต้องดำล่ะครับ เพราะว่าหวยจะออกวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ทำด้วยหัวเสือป่นป่นบดเป็นผงห่อด้วยผ้าดำ เสร็จแล้วก็ เทน้ำอมฤตใส่นะเสกด้วยมนต์ นะหัวเสือ10 ตัวนะครับ ก็จึงกลายมาเป็น เลขกำลังวัน10นะครับ ในวันเสาร์นะ อ่ะวันนี้จะมาเสนอตัวเลขนะฮะ ที่มันเข้าปังปังดูง่ายๆนะฮะก็คือ ตัวเลขเลยครับ รหัส369 code ลงไว้ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่จับให้ดูนะ แต่เที่ยวนี้ก็จะมาตามกันดูว่าตัวเลขนี้ เทียบกับสูตรไหน ตัวไหนดับขาดแล้วเหลือตัวไหนจับใส่กันง่าย ๆ ครับผม ตามชมเลยนะครับ ดูท้องทุ่งก่อนนะครับผม ท้องทุ่งท้องทุ่งท้องนาวัวกำลังเล็มหญ้า อ่ะ พูดแป๊บเดียวไป2 นาทีแล้วนะฮะ เลยจะได้ กี่งวดตามชมดูนะฮะ เลขรหัสลับนะครับผม ปู่เยี่ยมหาปากกาเขียนซะก่อน เลขรหัสลับ มันลับขนาดไหนนะ369 code นะครับผม วันที่16 ก.ค. 2565ขีดเส้นใต้ให้ซะหน่อย เส้นก็โค้งๆไปแล้วครับ ขอเขียนเป็นสีแดงนะ เลขออกวันเสาร์นะครับ16 ก.ค. 65นี่วันเสาร์นะฮะ การเดินรหัสลับก็เดินไม่ยากนะเอางวดที่มันออกไปแล้วนี่แหละมาตั้ง417นะฮะ7036 8147เขียนผิดแล้ว แก้ตรงนี้แหละ8147 9258ต่ออีกนะฮะ ต่อให้ครบสัก6ตัว789 258 0369 1470 2581นี่เลขโครงสร้างมันนะฮะ บางคนก็บอกว่า เลขมันกี่ตัวได้ปู่เยี่ยมมามันมีวิธีจับ เลขหลายตัวก็ช่างนะฮะเราก็จะทำเป็นตารางนะฮะ เราจะยกตัวเลขลงมาตารางที่1 2 3นะแค่3ตารางก็เข้านะฮะ4 5 6ตารางที่1มีตัวเลขเราก็เอาจับเอา7นี่แหละ70369นี่แหละนะครับ7036เขียนอย่างนี้นะ7036ตารางที่2 8147ตารางที่3 9258 ธรรมดาเอาแค่3ตารางเนี่ยก็จะมีตัวเข้านะฮะจะกั้นไว้ให้ ไม่เข้าตารางไหนก็เข้าตารางหนึ่งนะเดี๋ยวจะกั้นไว้ก่อนนะ ตาราง4 5 6เนี่ยเอาไว้เทียบนะ วงกลมไว้ก่อนเผื่อว่าจะได้รู้ว่า มันมีกี่ช่องนะฮะ เอาไว้เทียบ4 5 6เขียนเป็นสีน้ำเงินดีกว่านะ จะได้ไม่ปนกัน4ก็0369ตัวเทียบมานะ ตารางที่5ก็1470ตารางที่6ก็2581นี่เอาไว้เทียบเอาไว้เทียบ นะครับผม เสร็จแล้วเรามาดู ตัวดับกันนะฮะ ตัวดับ ปู่เยี่ยมจะใช้เลขกำลังวันนะฮะเลขออกวันเสาร์ เลขออกวันเสาร์ นี่นะตัวดับ630 630นะตัวดับ เราก็มา ดับเขียนฝั่งนี้แล้วกันนะ630นะตัวดับจะขีดดอกนะสีแดงจะใช้สีน้ำเงินขีดดอก630ดับในวันเสาร์ ตัวไม่มาหรือจะมานะถ้ามามาล่างนะไม่เกี่ยวกับบน630นี่เอาออกแล้วนะนี่ เหลือ7ตัวเดียวไม่รู้ที่ประกบ ไม่เข้าแน่นอนห้องที่1นี่ เพราะว่าเหลือเลข7ตัวเดียว เรามาดูชุดเทียบนะ630 630มาอยู่ช่องที่4เหมือนกัน เหลือ9ตัวเดียวครับไม่เข้าแน่นอนนะฮะห้อง4กับห้อง9นี่เราก็เทียบกันได้อย่างนี้ ห้อง5นะดับที่ตัวไหนครับดับที่0ตัวเดียว ห้อง6 2581ไม่มีดับ เดี๋ยวเอาปากกาแดงดับดีกว่า ถึงจะเห็น เห็นไหมเห็นไหม เห็นนะพอเห็นลางๆนะฮะ อ้าว ช่องที่หนึ่งดับไปแล้วช่องที่สองเหลือ8147จับใส่กันเลยนะครับ8147นี่ ช่องที่สองนะฮะ เรามาขีดกั้นเป็นห้องๆดีกว่า ตัวเทียบมัน เดี๋ยวจะเห็นตัวที่มันเหมือนกันนะฮะ ขีดไว้แล้ว ช่องนี้8147นะครับผม จับโยนใส่คู่กันเลยเอาหาตัววิ่งซะก่อน417 7บวก3ตัววิ่งมันอยู่ตรงนี้นะ ไป0 1ยังขาด2อยู่นะ0กับ1 0 3 6อ่ะ0ดับไปแล้ว เห็นไหม ได้เลขแค่2ตัวเรามาต่อ2อีกทีเดินไปอีกที ตัววิ่งให้เป็น1กับ2ดีกว่า อาจจะได้ตัวไหนบ้างครับ ถ้าเลข1นะ ช่องที่2นะก็จะได้เลขที่18 14 17ช่องที่2 25 28 29ช่องที่4เหลือ9ตัวเดียวไม่มีที่ประกบไม่เอานะไม่ประกบ ช่องนี้เหลือ147เหลือ14กับ17นะ14กับ17เพราะว่าเลขวิ่งที่1นะนี่1กับ2นี่ วิ่ง1กับ2นี่0ตัดขาดเลย ต่อไป258เลขถ้ามันวิ่งที่2ก็25 28 21ถ้าวิ่งที่1ก็15 18 12เรามาจับตัวเลขที่มันชนกันนะฮะมีกี่ตัวเลขจากรหัสลับนะฮะ จับเลขชนนะ ชนที่สีน้ำเงินกับสีแดงนะ18มีไหมมีนะ17มีไหมมีนะ14มีไหมมีนะฮะ ต่อไป25มีไหม25มีนะฮะ29มีไหมไม่มี29ไม่มี21ก็ไม่มีนะ หมดแค่นี้นะครับผม28มีไหมอ้าวมี28ด้วยนะ1 2 3 4 5 5ตัวถ้ากลับก็เป็น81 71 41 52 82นะครับผม ชอบที่ตัวไหนครับ1881ก็ชอบ5225ก็ชอบ8228ก็ชอบนะครับผม นี่นะ14กับ17ไม่ชอบเพราะว่ามันออกมาแล้ว นะครับหมดเวลาพอดีนะครับผม หมดเวลาพอดีนะ แคปหน้าจอไว้ฮะเลขจากรหัสลับ369นะฮะ ก็มี1881 2552 8228เหลือ3ตัวเดียวไว้เป็นชุดล่างกันแล้วกัน นะ ล่างสักชุดหนึ่ง นะ8338ถ้าล่างมี8ด้วยก็8338นะฮะประมาณนี้ อำลาพระจากครับผมหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วไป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 แล้ว ปู่เยี่ยมไปแล้วกินเวลา